ลงล่าง วาง เอาใส่นู่นเลย ไม่ใส่ เราจะคลุกแล้วอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลงครับ เห็นหรือเปล่าลองมองดู
นะ
ลองมองลองมาดูเห็นไหม พอดีไหม
เห็นเอาเลย
คลุกเคล้า
น้อยหรือเปล่า
ใส่ น้อยไปเปล่า
ผมว่าอยู่ไก่มันเยอะนั่นน่ะ
ตามคลุก
ลุงโรดไปไหนครับ
เรากำลังซีเรียส
นี่เหรอ
ถ้ามันบอกออกบอกว่าไม่ต้องโทรมาหาปลาเลยเขามาคุยกันใน เราบอกว่าไปออกออกมาเป็นใจนะ
ถ้าไม่รื้อก็พังหมดแล้ว
ไม่ได้โชคโชคดีเด่นลุง
นะ
โชคดีอยู่โชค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 มันดีอยู่
โชคดีอย่างอื่นต้องเปลี่ยน
มันได้เปลี่ยนไหนเนาะเปลี่ยน
ไล่
ขั้นไหน ขั้นเขียวเหรอ ฮะ ขั้นเขียวขั้นไหน ขั้นสีแดง อ๋อขั้นสีแดงมันไปใส่แดง ขั้นสีแดงไปใส่แดง
เดี๋ยวมันออกโชค นวด มาดูโชคเจ็บไป นี่สิวะโชคเจ็บ
แกะมันนิ่มอยู่แล้ว
อืม นิ่มนึบนึบนึบมือทำก็ยังบ่มี
เออแกะมันนิ่ม
ก็ยังบ่มีอีหยังเลย
ลูกแกะมันนิ่ม
อืม
ตายที่ด่างเขา
เฮ็ดไม่นะเดี๋ยวขั้นเฮ็ดไม่นะครับ
เอาเอานะเอาเพื่อน
มาหา
เพื่อน ยางมันหมดแล้วนี่คันนี้
อืม
เปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนนั่นแล้ว
เรียนอยู่ บอกกันหน่อยเปลี่ยนร้าน ร้านมันก็บ่ได้เปลี่ยนจังนี้จังไหนนำ ปวดหัว
อ้าวพี่ยุทธ โอ้โห
โอ้ยพิยุทธ์อีกแล้ว
ไหนวะ
ไหน เขาเรียกไอ้เฮียยุทธนั่นแหละ
ตั้งแต่เมื่อคืนอาบน้ำไม่ยังอ่ะ ผมว่ายังนั่นน่ะ
ผักเน้นๆเลย
ลุงโรจน์ ลุงวียังไม่อาบน้ำเลยเมื่อคืน
มึงโรคกำลังเครียด
ลุงวีไม่อยู่ลุงโรจน์หายทุกวันเลยอ่ะ
หายไปไหนนะ
บ้านยายมั้ง ไม่ออกมาเลยอ่ะอย่างนี้
ไม่มีอะไรนะเกียร์เนี่ยนะมีแต่ยายอันเดียวอยู่นั่นแหละเนาะ
โอ้ย ใส่เสียลุง ชอบพูดความจริง
หัวเราะ
ชอบพูดความจริง
เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวปีใหม่นี้เราก็ไปเที่ยวพะเยาดีกว่ารับลมหนาว
ไปไหนจ๊ะ
พะเยา
ไม่ไปดอกจ้ากินอาหารกินอาหารไม่เป็นจ้า
ไปเออแต่ลุงโรจน์เขา
กินเป็นแต่อาหารอะไรนะ
พาไปชม
โอ้นี่ไงทำไมแม่เครื่องก็มี
เครื่องอะไรอ่ะ
ที่มันไปเที่ยวกันมาเครื่องมันเหลือเต็มเลยตรงนี้ตะโกงตะไคร้อะไรก็ไม่รู้
เราก็ไปเที่ยวพะเยาไปตากลมหนาวไปลุงโรจน์ด้วยฮะ
เหรอ
ลุงโรจน์เขาจะไปแต่งแล้วนะผูกข้อมือเอาต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว เอาอ้อยเอากล้วยมัดไปกับรถเลย
อีหลีบ่ลุง
ทีนี้บอกยันนี่ถามเนี่ย แม่นี่บอก
ลุงเอามีดให้เนียนหนึ่งดิเขียนลุงมีดมีไหม
เอามีดบอก
จ้ะ
เวลาถามนะไม่อยากพูดนะลุงโรจน์
ให้พอกัน
จริงจังไง แต่ลุงโรดดูไปดูมาเหมือนแกเครียดอะไรนะ
ไปเผากินกันนะนะปลาดินเป็นๆนะต้องเอาเป็นๆนะ
เออที่ไหนลุง
ก็เนี่ยว่าลุงโรจน์บอกที่ ญาติแกมันมีตัวเล็ก ต้องหาปลานิลตัวใหญ่
จุดไฟให้หน่อยดิ
ไอ้ทิศอ่ะเผาเก่ง
อืมแกก็เผาตัวแกเลย
ฮะ
แต่ถ้าทำกับข้าวลุงแดง
ทำกับข้าวสั่งสั่งเป็ดแต่ชุ่มเราเมียพวกเรานี่แหละ
ไปกินที่ไหน
ก็สุพรรณนะ
มีรีสอร์ทไหม
ฮะ
มีรีสอร์ทไหม
โอ้ยจ่าหมายรีสอร์ทเยอะแยะไม่ต้องกลัวไอ้นี่อยู่ใกล้ๆบ้านน่ะ เพื่อนเมาแล้วมันนอนรีสอร์ท
รอน้ำเดือด น้ำแรก
นี่แต่เดินเข้าสองปีหรอ อืมดับแล้ว
น้ำเริ่มจะร้อนแล้ว ไอเริ่มขึ้น รออีกสักนาที ตักน้ำทิ้ง เปลี่ยนน้ำสอง เทน้ำใส่แล้วเอาน้ำมาเทใส่ ก็รอต่อไป
น้ำสอง สอง น้ำสองสอง น้ำสามแล้ว
น้ำสามละ
โอเค เสร็จแล้ว เปิดหม้อ ตึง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 อื้อหือ อื้อหือ หมอกลง อื้อหือหอมหอมนะครับ หอมหอมอื้อหือ
ก็เลื่อนให้อุ่น เลื่อนให้
อื้อหือกลิ่น
ดูเอาแห้งๆอ่ะ จะได้ไปซื้อของคนนี้ฝนไม่ตกกับพูดดี
ส้มตำส้มตำ
เนี่ยมาไทยโอเค
ส้มตำคุณนีตำนะครับสูตรอุดร
สูตรอุดรลาวเดี๋ยวไม่ใส่อะไรเลย
อ่ะตำพริกไง อ่ะรับดูนะครับ นี่ยิ้มหน่อยดิพี่นี
เอาอีกแล้ว ตลกแล้วต้นเนี่ยอย่าอย่าอย่า
ผักดอง ส้มตำ ปลาดุกย่าง
หัวไทยเลยก็ใส่เสียอยู่หัวไทย
ไก่ใต้น้ำ
เร็ว
ถ่ายที่นี่เลยครับส้มตำ
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก ใส่อะไรอีก
ใส่หมดแล้วใส่มะเขือเทศแล้วอะไรแล้วหมดแล้ว
ฮะ นะครับดูคนตำนะครับ
คุณตำสวย
สวยมากๆ <laughs> ใส่อะไร
มะละกอ
มะละกอ
อ่า
โอ้หอมมากเลยครับหอมหอมหอม
หอมอะไรหอมปลาร้า
หอมปลาแดก อือดูสีสันนะครับอือ
น่ากิน
น้ำลายไหล อือ
คนตำก็สวย
นะครับดูหน้านะครับนี่ครับคนตำครับ สนใจติดต่อได้นะครับไปเป็น
อะไรนักร้อง <laughs> เป็นอะไรต้น
อะไรเขาเรียกอะไรนะเป็นแม่ครัว สนใจ
ปลาร้าปลาร้า
ปลาร้าไม้ไม้พิรมพร
เนี่ยโกหกเขาอีกแล้ว
อือหือ
น่ากิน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 
ดูคนถ่ายนะครับไอ้ดูคนตำนะครับอือหือ
สวยด้วยสวยด้วย
อื ม โอเคเสร็จแล้วครับบ๊ายบาย
อามครับอาม ไก่ใต้น้ำครับยามาเลยลูกถูกคนครับเหลือในหัวครับในหัวกำลังมาครับผม
มายัง
มาเลยครับอ้ามครับอ้าม
เป็นไงบ้าง
นะอร่อยครับรสชาติหอมหวนครับผม
หอมหวน
อืม
อืม
น่ากลัวหอมหัว
แต่ว่าครับ
ฮิตฮิตครับ
เรียกกับผีเลย
นู่นๆครับคนตำส้มตำมาแล้วครับ
สวยไหม
มาแล้ว
เออสวยไหมไม่กล้าถามว่าสวยไหม
<laughs> นี่นะโรดอ่าอากินนะครับ
อ้าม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  อ่ะ
อือหือ
ลำครับลำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาออกมาลุง ชม
เหลืออีกคนนึงนะครับในหัวปึงยังไม่เห็นขาดเสียงไปนิดนึง
พอของขนมมีอีก
อืมใช่
แซ่บปะ
อืมส้มตำ
ขาดไม่ได้ครับอันนี้ครับผม
ใส่ไผ่ป่าบ้างไหม
อือ
<laughs>
ลืมบอกทุกมนติดตาม
ไปเอาไก่อีกสองตัวตอนเย็น
คุณนายเจ้าคือบ่มากินข้าวนำเขา
มันคิดหอดหมูมันสิมาอยู่ ป่า มาคุณ
ทำไม
แกคิดถึงพวกหนู
มา
มันหอมไป
เขามากินข้าวพร้อมกัน
แล้วก็สูบ เป็นจังไดเจียสมัย
อุ้ยหน้าคือดำเท่าวะ อ่าเออ
ตัวเองหน้าดำมันจะให้มันหน้าขาวอีก
เทสมองกล้องหน่อยดิ
อื้อหือ
อืม
นี่นะครับ อร่อยมากครับ
จะพูดว่า
ฝีมือ ครับสุดยอด
เอาไส้ขึ้นแล้วเอาไส้เอาไส้ออก
อ่ากินไส้ด้วยครับ
กินไส้กินไส้นะครับ นี่ไส้นะครับ ไส้
อืม
อื
อืม
ม อืม อืม
การไอ้หัวปืนมันก็เป็นระเบิง
ไส้คาปาก